เมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของอูโม่จางอยู่ก็พอใจมากเขาตบไหล่อูโม่แล้วพูดขึ้นดีมากข้าเชื่อในตัวเจ้ามันคงใช้เวลาไม่นานที่สำนักคังเฉียงจะมีสิทธิ์ที่เป็นปรมาจารย์ปรุงยา4ดาวคนแรก ปรมาจารย์ปรุงยา4ดาวอูโม่ใจสั่นเจ้าสำนักท่านต้องการให้ข้าพัฒนาไปถึงขนาดนั้นเลยหรือ เอาจริงๆแล้วการที่เขาขึ้นมาเป็นนักปรุงยาระดับ3ดาวได้นั้นเขาก็พอใจอย่างมากแล้วเขาไม่อาจจะคิดว่าเขาจะพัฒนาต่อไปได้อีก แต่เมื่อจางอยู่พูดแบบนั้นออกมาเขาก็ต้องตั้งใจทำตามที่เจ้าสำนักบอกเขาไม่อยากทำให้เจ้าสำนักต้องผิดหวังยังไงซะเจ้าสำนักก็ทุ่มเทเพื่อเขา จางอยู่ไม่ได้พูดอะไรต่อและเดินออกมาจากห้องเรียนปล่อยอู่โม่ทิ้งไว้ในห้องเพื่อทำการปรับตัวกับความรู้ที่ได้มา จากสายตามองทะลุขั้นสูงตอนนี้เขามองเห็นได้ว่าเขาในตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อ6เดือนก่อนอย่างมาก จางหยู เพศ ชาย อายุ 23 ปี พรสวรรค์ทางกายภาพสายเลือดปกติ4ดาวขั้นกลาง พรสวรรค์ในการรับรู้5ดาวขั้นกลาง พรสวรรค์พิเศษกำหนดอาหาร6ดาวปรุงยา4ดาวนักหลอม3ดาวภาพลวงตา3ดาววางค่ายกล2ดาวฝึกสัตว์อสูร2ดาว ทักษะการบ่มเพาะทักษะจีอู่ระดับเทพมีทั้งหมด16ขั้นสามารถฝึกฝนได้ถึงขอบเขตหลิงส่วนขั้นต่ำมีข้อผิดพลาดเฉลี่ยขั้นละ0จุด เคล็ดวิชาต่อสู้ราชันมังกรขสารวิญญาณขั้นต่ำผิดพลาด231จุดกระบี่ใบไม้ร่วงวิญญาณขั้นต่ำผิดพลาด285จุดดัชนีแห่งการสูญสิ้นมนุษย์ขั้นสูงผิดพลาด0เงาเวหามนุษย์ขั้นสูงผิดพลาด0จุดฟันมนุษย์ขั้นกลางผิดพลาด0จุด ขอบเขตว่าส่วนขั้นกลาง ทักษะถ่ายทอดความรู้ทักษะมองทะลุขั้นสูงร่างทองคำทักษะหลอกลวงทักษะกำหนดอาหารระดับ6ดาวทักษะปรุงยาระดับ4ดาวทักษะการหลอมระดับ3ดาวภาพลวงตาระดับ3ดาววางค่ายกลระดับ2ดาวฝึกสัตว์อสูรระดับ2ดาว เมื่อเห็นข้อความพวกนั้นจางอยู่ก็อดไม่ได้ที่จะทึ่งไม่คิดเลยว่าร่างกายข้าจะพัฒนาไปได้ถึงเพียงนี้ ตามพรสวรรค์ของเขาตอนนี้แล้วแม้ว่าเขาจะไม่สนใจเรื่องพรสวรรค์พิเศษแต่เขาก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะอีกอย่างแล้วเขายังมีสายอาชีพพิเศษหลายอันด้วย เคล็ดวิชาต่อสู้จางอยู่มองไปยังส่วนเคล็ดวิชาต่อสู้และรู้ถึงปัญหาเคล็ดวิชาต่อสู้ที่แก้ไขไว้ก่อนหน้านี้ไม่เพียงพอกับความต้องการของข้า ราชันมังกันคสารและกระบี่ใบไม้ร่วงนี่ไม่จำเป็นต้องพูดถึงมันคือเคล็ดวิชาที่จางอยู่ได้ละทิ้งไปนานแล้วส่วนการฟันดัชนีแห่งการสูญสิ้นและเงาเวหาคือเคล็ดวิชาที่เขาปรับปรุงในภายหลังตอนแรกเขาไม่ได้คิดอะไรกับมัน แต่ตอนนี้เพราะฐานการบ่มเพาะที่เพิ่มขึ้นมาทำให้เคล็ดวิชาระดับมนุษย์ทั้งสามจึงไม่เพียงพอกับเกณฑ์ที่เขาตั้งเอาไว้ มันเป็นแค่เคล็ดวิชาระดับมนุษย์แม้ว่าจะไม่มีส่วนผิดพลาดแต่มันก็ยังถือว่าแย่กว่าเคล็ดวิชาระดับสูง หลังจากที่ชั่งใจอยู่สักพักจางอยู่ก็ตัดสินใจต้องปรับปรุงเคล็ดวิชา เมื่อฐานการบ่มเพาะของเขาขึ้นมาถึงขอบเขตว่าส่วนขั้นกลางหลังจากที่ผลการทดสอบทักษะจีอูเสร็จสิ้นหากมันไม่มีปัญหาอะไรเขาก็จะทำการบ่มเพาะทันทีเมื่อถึงตอนนั้นฐานการบ่มเพาะของเขาก็จะขึ้นเป็นขอบเขตหลิงส่วนขั้นต่ำตอนนั้นหากยังใช้เคล็ดวิชาต่อสู้ระดับมนุษย์อยู่ก็คงไม่เหมาะ หลังจากที่คิดดูแล้วจางอยู่ก็ลองดูข้อมูลของตัวเองอีกครั้ง เคล็ดวิชาต่อสู้ที่เป็นปัญหานั้นสามารถแก้ได้ง่ายๆแต่จะแก้มันยังไง เมื่อเห็นเคล็ดวิชาต่อสู้จำนวนมากจางอยู่ก็ขมวดคิ้วข้าเชี่ยวชาญหลายทักษะแต่ดูไปแล้วมันก็มีแต่ทักษะระดับต่ำทักษะหลอม3ดาวภาพลวงตา3ดาววางค่ายกล2ดาวฝึกสัตว์อสูร2ดาวทั้งหมดต่ำกว่า4ดาวหมดมีแค่กำหนดอาหาร6ดาวและปรุงยา4ดาวเท่านั้นที่พอจะโดดเด่นบ้าง เทียบกับฐานะของเขาในตอนนี้แล้วทักษะระดับต่ำก็มีแต่จะทำให้ฐานะของเขาตกต่ำลงไปด้วย แปลกทักษะการปรุงยาพัฒนาขึ้นมาได้ด้วยการฝึกฝนอู่โม่จากภารกิจที่ระบบให้มาแล้วทักษะอื่นๆล่ะจางอยู่คิดมันมีเหตุผลอะไรกัน เทียบกับทักษะพวกนี้แล้วมันต้องมีเหตุผลพิเศษที่เป็นแบบนี้จางอยู่เดินเข้าไปในศาลาก่อนจะนั่งลงเพื่อทำการครุ่นคิด เขานึกถึงตอนที่ได้รางวัลเหล่านี้มาแต่เขาก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติเมื่อมันไม่มีเหตุผลในเรื่องนี้งั้นก็ต้องเป็นเหตุผลอื่น เขานึกถึงภารกิจที่เกี่ยวกับอูโม่ข้าจำได้ว่าระบบพูดถึงเรื่องนี้ตอนที่ข้าคิดจะสอนเรื่องการปรุงยา ดังนั้นข้าจึงได้ภารกิจมา หรือว่าข้าต้องคิดสอนเรื่องทักษะอื่นๆก่อนระบบถึงจะส่งภารกิจมาให้ จางอยู่ไม่ได้มั่นใจในเหตุผลนี้นักแต่เมื่อลองคิดดูดีๆแล้วเขาก็ไม่ได้คิดจะสอนเรื่องการหลอมภาพลวงตาหรือเรื่องอื่นๆเลย แม้แต่เติ้งชิวฉานที่มีพรสวรรค์ด้านการฝึกสัตว์อสูรนั้นจางอยู่ก็ไม่ได้มีเวลาไปสอนนางส่วนจิ้งจอกพันหน้านั้นหลังจากที่กระตุ้นสายเลือดขึ้นมาทักษะภาพลวงตาของนางก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม มันไม่ได้แย่กว่าจางอยู่เลยเป็นธรรมดาที่จางอยู่ไม่อาจจะสอนอะไรนางได้งั้นก็เป็นปัญหาที่ตัวข้าเองหรือ เขาลองเรียกระบบและถามคำถามนี้ แต่ระบบทำตัวเย็นชายกเว้นแค่ตอนมอบรางวัลกับส่งภารกิจจางอยู่ยากจะรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของระบบ กับการที่จางอยู่เรียกระบบครั้งนี้มันไม่ตอบรับราวกับไม่มีตัวตน จางอยู่สูดหายใจเข้าลึกๆและลุกขึ้นยืนพลางมองไปยังเหล่าศิษย์ที่ยืนอยู่ที่ลานก่อนจะเดินเข้าไปหาศิษย์พวกนั้นไม่ว่ายังไงก็ตามผลลัพธ์อาจจะเป็นเหมือนที่ข้าเดาไว้แต่ข้าต้องลองดู